เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง อันเป็นนำเจ้าของเฒ่าหรือว่าเป็นนำเจ้าของบ้า อันทำคลิปเรียว คาแต่ไปเบิ่งคลิปให้เพื่อนๆ โอ้ย ลืมว่าเจ้าของ อัน <laughs> ต้มค้างหม้อไว้อยู่เตา โอ้ย มาเบิ่งผลงานข่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เหม็นเอาอูดอยู่บัดทีนี้ เหม็นเต็มบ้านอยู่บัดนี้ เบิ่ง เบิ่งหม้อใหม่ หม้อใหม่ท่านผู้ชม หม้อข่อยใหม่ อันนี้ก็คือข่อยตักอันตอนบักเขือออกแล้วเด้อค่ะนี่ โอ้ย ข่อยก็เอาน้ำใส่เติมใหม่ หม้อใหม่กลิ่นเหม็นเต็มบ้านอยู่ ข่อยสิได้ไปเปิดหน้าต่างก่อนเด้อค่ะ โอ้ย แม่นคุ้มบ่น้อกับการอันทำคลิปลงเพจลง <laughs> โอ้ย เงิดหลายค่ะ แต่ไปเบิ่งอันคลิปให้เพื่อนๆเด้อค่ะเด้อ เบิ่งแหน่ โอ้ย ไฟไหม้หม้อค่ะ ไฟไหม้หม้อ อันเดี๋ยวนี้ก็สิมาเปิดหน้าต่างก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ย บ้านข่อยเหม็นกุบอยู่ <laughs> อันถ้ากลิ่นบ่เตะดังหรือว่าอันถ้ากลิ่นบ่เตะจมูกท่านผู้ชม ข่อยก็คงสิบ่รู้เรื่องค่ะ ก้มหน้าก้มตาเบิ่งแต่นั่นละ บ่อยากโทษว่าเป็นนำคลิปเรียวหรือว่าโทษนำเจ้าของเฮ็ดเพจเนาะ ยากแต่นำอันเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันบ่ได้คุ้มอีหยังเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันเงินคำกำแก้วก็บ่ได้นำเขา คันแม่นได้ก็ได้แค่อัน อย่างจะบอก <laughs> บาท 2 บาท เหรียญ 2 เหรียญค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ย ก็ย้อนว่าใจมักก็เฮ็ดไปเนาะค่ะ เกือบเมื่อย เกือบเมื่อย เดี๋ยวข้อยสิเปิดหน้าต่างก่อนค่ะ จะแม่นยากนำอัน <laughs> จั่งใดก็เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตามให้ข้อยแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม เป็นหลายครั้งแล้วเด้อ ก็ไหม้หม้อเด้อ ก็อันกระทะ แต่ว่าครั้งนี้คือควันกุบเลยท่านผู้ชมค่ะ ควันเต็มบ้านข้อยเลย โอเคนะคะ จะเปิดหน้าต่างก่อนเด้อท่านผู้ชม ควันอัน <laughs> มันเหม็นแฮง โอ้ เปิดมุ้งลวดไปก่อน เบิ่งหน้าบ้าน เบิ่งวิวหน้าบ้านไปก่อน เอาเบิ่งไหนๆ ข้อยก็เปิดหน้าต่างออกแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เบิ่งวิวบรรยากาศหน้าบ้านก่อน ฝนตกค่ะท่านผู้ชมค่ะ ฝนตกแซะๆ แซะๆ ใบไม้ก็กำลังเปลี่ยนสีค่ะ โอ้ย ท่านผู้ชม เหม็นกุบเลยค่ะ ข้อยว่าสิต้มมะเขือใส่ อัน ข้อยว่าสิต้มมะเขือซุป โอเคนะคะ ก็สิเปิดหม่องครัวนี่นำเนาะ No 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 Snowbell นะคะ เออ บ่เปิดมุ้งลวดเด้อค่ะ โอ้ย เหม็นกุบทีบอยู่ค่ะ เอาไหนๆก็เปิดหลังบ้านแล้วก็ชมวิวไปนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ย อย่าเฮ็ดคือข่อยเด้อ อันเกิดย้อน <laughs> เฒ่าโดนซื่อๆเนาะ โอ้ย ท่านผู้ชมเอ้ย ไหม้หม้อค่ะ ไหม้หม้อ ไฟไหม้หม้อ นี่ก็มาเปิดหน้าต่างอยู่ห้องเจ้าของอีกเด้อค่ะนี่ เปิดถิ่มไว้ โอ้ย เงิดหลายท่านผู้ชม เหม็นกับเหม็น กลิ่นเหม็นอับแบบ <laughs> กลิ่นเหม็นไหม้ค่ะท่านผู้ชม ควันเต็มเลย เดี๋ยวจะมาเปิดหน้าต่างห้องนี้อีกนำท่านผู้ชม โอเคนะคะ จั่งใด Tukta ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อค่ะ จั่งใดกะพากันโปรดระมัดระวังเด้อค่ะ ไฟนี่จะแม่นบ่เข้าไผออกไผเนาะค่ะ เบิ่งแหน่ ส่ำนี้ละค่ะ ก็ค่อยสิไปเปิดหน้าต่างอีกห้องหนึ่งก่อนเด้อ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ